โอ้ยแดดบ้านมันสิเห็นหยัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่แพนสิมาหาบัวยาหนอน โอ้ย กำลังเห็น ต้นหนึ่งพี่น้องเห็นใบยาหนอนนี่ นี่หนอน เสียไปใส่ปลาแดก เคยเห็นบ่ค่ะนี่เคยเห็นบ่ กำลังพอต้นหนึ่งนี่ ใบยาหนอน มันเคยมีมันแถวนี่ อันนี้ใบยาหนอนหน่อย มาลุ้นซอยกันหาสิได้อีกบ่ <coughs> สิมีอีกบ่นี่ เห็นอีกบ่น้อ หาต้นหาอึดหาอยากเลยต้นใบยาหนอน คุเทื่อมันก็อยู่แถวนี้ตัว คือบ่มี <coughs> นี่เสียงน่ะได้ยินแต่เสียงน้ำไหล บ่เห็น มันคือไปไหนพุ่นบ่โอ้ยมันคือหก หาหลบบ่ นี่ใบมันเป็นแบบนี้นี่ใบมันเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ <coughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทางช่อง YouTube แม่แพน มื้อนี้แม่แพนสิพามาสับหน่อไม้ไปต้มแจ่วเด้อค่ะ มาลุ้นใส่กันเบิ่งค่ะ ว่าสิมีบ่ค่ะ แต่ว่าแน่ๆ เห็นละสองหน่อ เห็นแล้วสองหน่อ มาเด้อ บัดนี้สับหน่อไม้ละเด้อ บัดนี้ ไอ้กิ้งนี่เห็นแล้วสองหน่อ มาเด้อค่ะ สับหน่อไม้เด้อค่ะ โอ้ย หายากหาซ่าแท้ หาหน่อไม้ ได้สองหน่อค่ะ เห็นแล้ว ค่ะ ค่ะ เฮ้ย หน่อสวยสวยค่ะ หนึ่งหน่อ ฮะ นี่หน่อที่สองนะคะ อุ้ย เห็นบ่เนาะ นี่ นี่ บัดนี้ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย เนี่ย นี่หน่อที่สอง โอ้ย มด มด ยุง ยุงกัด ตัวนี้เอาแหวนเป็นลำนี่เถอะ นั่น นี่คืออันที่สามนะคะ โอ้ย ได้แกงแล้ว ได้แกงแล้ว หายากหาซ่า เบิ่งทางพุ้นเบิ่งก่อน หมุนป่า หมุนป่า โอ้ย ยุง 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 ในนี้สองอัน ไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่ง ไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่ง ไปดูอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้บ่มี บ่มี โอ้ย ได้ตื่มกันอีกบ่น้อ หน่อไม้ก็หายากยาก อยู่สวนพุ่นก็บ่มีเด้ สวนใกล้พุ่น หมุนป่า หมุนป่า โอ้ย อุ้ย ตาย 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 เอ้ย มันจะกันหัดเลีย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 ด ใส่กันเบิ่ง มีก่อนมีหน่อบ่ มันคือแป้นเออเตอแท้ นี่ก็แป้นเออเติด สั่งบ่มีเห็ดปวกนี่เนาะ โอ้โห ตาย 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 หัวซักหัวขวำ หัวซักหัวขวำ นะ แล้วแต่แล้ว แล้วแต่น้าเฒ่าสิแกง สับให้แล้ว แล้วแต่เจ้าสิแกง โอ้ย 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 เอ้ย นี่หน่อหนึ่ง อุ้ย นี่ได้อีกแล้ว อุ้ย ยุง นี่ สับบาดนี้ อึบ สับ โอ้ย นี่ อันนี้ก็สูง นี่ หน่อนี่สูงนี่ มันขึ้นก้อล่ะ พอแล้ว พอแกงแล้ว จักหยังมันคือหกบันดงเสือแท้ เอ้ย สามหน่อ สามหน่อที่สวย พอแกงแล้ว แค่ก็ได้กินแห้วอยู่ เก้นี่ก็ได้กินแหวอยู่ ได้สามหนอ กินนี่ก็ขอจบแค่นี้ละเด้อค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามแม่แพนที่กดไลค์กดแชร์แม่แพนนำในเด้อค่ะ พี่น้องคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะค่ะ ขอให้ญาติพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทางช่อง YouTube แม่แพน มื้อนี้แม่แพนสิพามาสามหน่อไม้ไปต้มแจ่วเด้อค่ะ มาลุ้นใส่กันเบิ่งค่ะว่าสิมีบ่ค่ะ แต่ว่าแน่ๆเห็นละสองหนอ เห็นแล้วสองหนอ มาเด้อบัดนี้ซับเราใหม่ละเด้อบัดนี้ ไอ้กิ้งนี่เห็นแล้วสองหนอ มาเด้อค่ะซับหน่อไม้เด้อค่ะโอ้ย หายากหาซ่าแท้ หาหน่อไม้ เดี๋ยวสองหนอค่ะ เห็นแล้ว ค่ะ ค่ะ เฮ้ยหนอสวยสวยค่ะ หนึ่งหนอ ฮะ นี่หนอที่สองนะคะอุ้ยเห็นบ่เนาะนี่นี่บ่นี่นี่ปึ๊บปึ๊บอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่หนอที่สองโอ้ยมดมดยุงยุงกัดตัวนี้เอาแหวนเป็นลำนี่เถอะนั่น นี่คืออันที่สามนะคะ โอ้ย ได้แกล้งแล้ว ได้แกล้งแล้วหายากหาจ้าเบิ่งทั้งผุดเบิ่งก่อนหมุนป้าหมุนป้าโอ้ยยุงยุงยุง ได้เลยสองอัน ไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่ง ไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่ง ไป ไปดูอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้บ่มี บ่มี โอ้ย ได้ตื่มกันอีกบ่น้อ หน่อไม้ก็หายากยาก อยู่สวนพุ้นก็บ่มีเด้ สวนใกล้พุ้น หมุนป่า หมุนป่า โอ้ย อุ้ย ตาย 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 เอ้ย มันจะกันหัดเลียด เลียด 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 ใส่กันเบิ่ง มีก้อน มีหน่อบ่ มันคือแป้นเออเตอแท้ มันก็แป้นเออเติด สั่งบ่มีเห็ดปวกนี่เนาะ โอ้โห ตาย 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 หัวซักหัวขวำ หัวซักหัวขวำ นะ แล้วแต่แล้ว แล้วแต่น่ะเฒ่าสิแกง สับให้แล้ว แล้วแต่เจ้าสิแกง โอ้ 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 โอ้ย เอ้ย นี่หน่อหนึ่ง อุ้ย นี่ได้อีกแล้ว อุ้ย ยุง นี่ สับบาดนี้ อึบ สับ โอ้ย นี่ อันนี้ก็สูง นี่ หน่อนี่สูงนี่ มันขึ้นกอล่ะ พอแล้ว พอแกงแล้ว จักหยังมันคือหกปันดงเสือแท้ เอ้ย สามหน่อ สามหน่อที่สวย พอแกงแล้ว แค่ก็ได้กินแหวอยู่ เจ้นี่ก็ได้กินแหวอยู่ ได้สามหนอ กินนี่ก็ขอจบแค่นี้ละเด้อค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามแม่แพนที่กดไลค์กดแชร์แม่แพน นำเนเด้อค่ะ พี่น้องคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะค่ะ ก็ให้ญาติพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะ